สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจกัน จากเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรป่าโมกจังหวัดอ่างทองนางสาวเมตตาเกลี้ยงกล่อมและก็นายสุพลนินวิเชียร ทนายความที่ได้รับมอบหมายจากนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีต่อ ทางด้านร้อยตำรวจเอกสุรสิทธิ์ใจเที่ยงรองสารวัตรสอบสวนสภ.ป่าโมกเพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางด้านดร.เสรีวงษ์มณฑาแล้วก็ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ในข้อหาหมิ่นประมาทนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับ ซึ่งทนายความเนี่ยที่ได้รับมอบอำนาจเนี่ยก็บอกว่า ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.เสรีวงษ์มณฑากับดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ได้หมิ่นประมาทนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจโดยบุคคลทั้งสองเนี่ยเจตนากระทำให้นางสมพรแล้วก็ครอบครัวได้รับความเสียหายได้รับความเสื่อมเสียผ่านรายการโทรทัศน์เนี่ยนะครับในการวิเคราะห์ข่าวเรื่องลับมากตอนดร.อานนท์คาใจคลายปมก่อนธนาธรลงเล่นการเมืองมีการออกอากาศเนี่ยนะครับทางช่อง Nation ที วี ยี่สิบสอง แล้วก็มีการ ออกในช่องทางอื่นๆด้วย โดยบุคคลทั้งสองก็หยิบยกเรื่องนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นบุคคล ที่ ดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองแล้วก็เป็นบุตรของนางสมพรนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าบุคคลทั้งสองทำหน้าที่สื่อมวลชนช่วยสอดส่องดูแลคอยเป็นหูเป็นตาแทนประชาชนแต่ว่าการกระทำของบุคคลทั้งสองเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความ เสื่อมเสียนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวอันเป็นเท็จใส่ความผู้เสียหายกับครอบครัวนะครับก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดี ล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ก็เขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก โพสต์แรกเนี่ยก็บอกว่าผมจะเอาพวกล้มเจ้าเข้าคุกให้ได้ทั้งหมด แล้วก็บอกว่ากูไม่กลัวมึง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ถัดมาดร.อานนท์ก็เขียนอีกครั้งหนึ่งบอกว่าแม่คนเนรคุณสองแผ่นดินมีนักการเมืองใหญ่อ่างทองเป็นที่ปรึกษากฎหมายทรงอิทธิพลในอ่างทองสั่งตำรวจข้าราชการได้การเลือกไปแจ้งความที่อ่างทองจึงน่าจะมีเจตนากลั่นแกล้งแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมด้วยอำนาจมืด ที่หาขี้แตกขี้แตนคือฟ้องวิทยากรกับพิธีกรแต่ไม่ฟ้องสถานีอ้าวมันพวกเดียวกันไหมชูสามกีบล้มเจ้าเหมือนกันไหมพวกเดียวกันไหมแล้วก็บอกห้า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 เลขห้าเนี่ยนะครับอีกเป็นร้อยตัวเลยนะครับหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีคนมากดไลค์ให้กับทางด้านดร.อานนท์เป็นจำนวนมากแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับหลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับมาให้กำลังใจดร.อานนท์ในการที่จะดำเนินการ ในการ สู้กับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมแบบนี้แล้วก็เอาความจริงเนี่ยนะครับออกมาให้สังคมได้เห็นรวมถึงมีคนมาบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ดังนั้นอย่าไปยอมนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจที่มีการส่งให้กับทางด้านดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ในการสู้กับทางด้านนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับที่ส่งทนายความไปดำเนินคดีก็บอกว่าในข้อหาหมิ่นประมาทดูความเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันต่อไปนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะดำเนินการในการเรียกเนี่ยนะครับทางด้านดร.เสรีวงษ์มณฑาแล้วก็ดร.อานนท์นั้นไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อไหร่อย่างไรกันก็คิดว่าถ้าเมื่อไหร่ดร.อานนท์กับดร.เสรีนั้นเดินทางไปที่สภ.ป่าโมกน่าจะมีประชาชนจำนวนหนึ่งนั้นไปให้กำลังใจทั้งสองท่านอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งสองท่านนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมานำเอาเรื่องราวข้อมูลต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆนั้น นำเสนอให้กับประชาชนคนไทยนั้นได้รับทราบในหลายแง่มุมนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งแหละครับที่ส่งกำลังใจให้กับทางด้านดร.เสรีวงษ์มณฑาแล้วก็ดร.อานนท์ในการที่จะทำทุกเรื่องทุกอย่างนั้นให้ความจริงปรากฏสู่สังคมไทยให้คนไทยนั้นเนี่ยนะครับได้ตาสว่างให้คนไทยนั้นได้มีความรู้มากขึ้นแล้วก็มีความฉลาดหลักแหลมมากขึ้นรู้ทันคนที่ต้องการทำลายบ้านทำลายเมืองทำลายประเทศครับ